เดี๋ยวตั้งห้องเองแม่มเลยถ้ารับหลวงไข่ธรรมดาไม่เล่น เราต้องเล่นกับโปโอลี่ 1-1 แม่งไปเลย เดี๋ยวได้รู้กันว่าจะเกิดอะไรขึ้น 3 ชั่วโมงผ่านไปเราเพิ่งได้ Chrono commander 30 ตัว เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการใช้ Chrono โอลี่บุกเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นมั่งนะ ครับสวัสดีวิรักแฟนเพลงทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วกับหลวงไข่ <laughs> ซึ่งวันนี้หลวงไข่จะพาท่านผู้ชมนี่มาพบกับเรื่องที่ไม่ธรรมดาอีกแล้วกับรายการธรรมดาโลกไม่จำนะฮะซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกม Red Alert 2 Yuri สมชื่อเลยทีเดียวเล่นเกมนี้พอเล่นโหมดออนไลน์นี่ต้องแก้แค้นกันหัวร้อนเนี่ยเจอแต่คนที่เปรตเปรตเพเรามาเจิมกันแบบธรรมดาธรรมดาก่อนเลยไปฮะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะทำไมมาเร็วจังเพิ่งเริ่มเลยเนี่ยอ๋อได้มันปลุกแล้วเราก็เพิ่งสร้างฐานทัพเรือเสร็จนี่บ้าจริงของใครอะเอามันมายิงปั๊มน้ำมันเราเหรอไม่บอกกันได้ดีว่าเติม 9195ท่านผู้ชมแลเล่นธรรมดานี่มันเครียดไหมเครียดนี่ทำงานทำการเหนื่อยๆมาต้องมาเล่นผ่อนคลายเลยดูเดี๋ยวเอาคืนคอยแลสีเขียวนี้เสร็จหลวงไข่แน่นอนจริงมาตัดงบทางการเงินของหลวงไข่ได้อย่างไรมาบึ้มฐานแม่งเลยกวนตีนแรงนี่เล่นกับคนนะไม่ใช่เล่นกับบอทเหรอเล่นกับบอทนั้นมันก็ธรรมดาเกินไปดู หลวงไข่จะทำลายฐานแม่มันได้แลนี่เป็นไงเอิดทีมนี้ไม่ว่าที่มาบุกเราเมื่อกี้ ไม่รู้ใช่หรือไม่ใช่แหละบุกแล้วอยู่ใกล้เราสุดอะเป็นไงหายเปรตไปฐานระเบิดนิวเคลียร์ยิงให้ยับเป็นไง เอาให้แมทจัดการปั๊มไม่ได้แล้วมันพาเพื่อนมาช่วยละไหวไหมหลวงไข่มันเอาเรือดำน้ำมาสู้แล้วนี่เครียดนี่ถ้าไม่ชมแลเครียดไหมถ้าเล่นอยู่แบบนี้บ้าไหมอะเล่นต้องเล่นแบบมีความสุนทรีหน่อยนี่เป็นไงโอ้สู้หลวงไข่ไม่ได้อยู่แล้วนี่การเล่นแบบธรรมดาหลวงไข่อันเทพเกินไปเห็นไหมไม่มีใครสู้ได้หรอกอุ้ยมันเอาไอ้นี่มา มันตั้งป้อมแล้วมันและถ้าจะบุกต่อไม่ได้เราขอกระยมมันอีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกลับแล้วเอามันเอาคืน วิบหลวงไข่นี่เป็นไงทำอะไรได้เอาเล่นธรรมดาแบบนี้มันจะสู้หลวงไข่ได้พื้อหลวงไข่นักว่ายน้ำทีมชาติรู้เปล่าบึ้มฐานแม่งดิเอิดอย่ามาแหยมกับหลวงไข่อยากเครียดก็ต้องมาเจอกับหลวงไข่แบบนี้แล้วคุณจะเครียดคูณ3เป็นไง แตกไปดิโอ้หายเปรตไปไม่มีฐานแม่แล้วเราเอ้าเดี๋ยวอะไรนี่อ้ออย่าเที่ยวรุมแกงแบงกันเลยเห็นไหมท่านผู้ชมหลวงไข่บอกแล้วว่าเล่นแล้วมันเครียดนี่เล่นธรรมดาแหละเอาปาโลมาไม่เอาเลย2 รุม 1อันมีน้ำใจนักกีฬากันหน่อยแล้วตายแล้วแบบนี้ <laughs> เห็นเธอตะโกนหาแม่ มันคอมโบกันแล้วจ้ะอ้อจะเล่นทำไมท่านผู้ชมดูเล่นแบบนี้เล่นทำไมเล่นให้มันเครียดเปล่าๆนี่เที่ยวมารุมกันหลวงไข่นี่ต่อให้แค่ไหนแล้วแล่มันเอามารวมกันแล้วไหมยิงกันเองมั่งตะมาแม่มหยดสุดท้ายบึ้มบ่อน้ำมันมันให้เสร็จเลยปั๊มปตทเหรอยิงแม่มไม่แตกไอ้แมทเป็นไงแลกแล้วตอนนี้ไม่สนอะไรแล้วหน้ามืดแล้วหลวงไข่พอเลิกไม่เล่นแล้วแบบนี้เล่นแบบธรรมดาใครเขาเล่นกันหรอแล่ปล่อยให้มันเล่นกันเองระดับหลวงไข่นี่ไม่ลงมาเกือกกลัวกับคนพวกนี้อยู่แล้วท่านผู้ชมเรียบร้อยหลวงไข่อีดีฟีทเจอหน่วยวางระเบิดแห่งชาติไหมนี่เป็นไงมันตีกันอยู่เราไปตุ๋ยมันบ้างโรคจิตแต่หลวงไข่เห็นไหมหัวร้อนหยุดไม่ได้เมื่อกี้ว่าไม่เล่นแล้วมันอดไม่ได้นี่เป็นไงโชว์สเต็ปวางระเบิดให้ท่านผู้ชมได้แลกันห่างหายกันไปนานขนาดหลวงไข่ไม่ได้เล่นนานแล้วนี่ยังจำสเต็ปได้แม่นอยู่เลยนี่ว่ายน้ำไปครับเอา แหมมันมีบริสอยู่ละเมื่อกี้โอ้ยโดนบุกแล้วเหลาโดนบุกแล้วเหลาบ้าจริงเครียดนี่มาไม่เอาแล้วแบบธรรมดาธรรมดาโลกไม่จำเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันแบบไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวตั้งห้องเองแม่มเลยถ้าหลับหลวงไข่ธรรมดาไม่เล่นเราต้องเล่นกับโปโอลี่1-1แม่งไปเลยเดี๋ยวได้รู้กันว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลวงไข่นี่ตั้งใจจะไม่กางฐานสู้ดูนะมาดูว่าโปรเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไรหลวงไข่เลือกเป็นทีมสีเขียวเรามันเอาไปแอบตามพุ่มไม้ได้เราเลือกไว้แล้วนี่แบบนี้หาก่อนนี่เล่นแบบไม่ธรรมดาก็ต้องเล่นแบบนี้ไม่เครียดไหมท่านผู้ชมไม่ต้องคิดเหี้ยอะไรเลยเอารถไปหยบอย่างเดียวพุ่มไหนดียังไม่เจอพุ่มที่เหมาะสมดีไอ้รถ MCV นี่ก็แม่งวิ่งช้าเหลือเกินเดี๋ยวหาที่เนียนๆก่อนรถเราสีเขียวอยู่เราต้องหลบตามพุ่มไม้หาตรงนี้น่าจะได้ท่านผู้ชมให้มันรู้กันไปว่าโปรโอลี่เขาเล่นกันแบบนี้เดี๋ยวตามันก็ชัดเกินเดี๋ยวเลยถอยมาก่อนอ๋อมันเพื่ออ่ะเลยอีกแล้ว ให้เนียนตะเดี๋ยวเขามาเห็นแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าโปรเขาจะใช้เวลาหาเรานานแค่ไหนนี่ตรงนี้น่าจะเนียนแล้วท่านผู้ชมนี่แหละเขาเรียกว่าเล่นไม่ธรรมดาธรรมดาเล่นทำไมเล่นได้เครียดทำไมเล่นแบบหลวงไข่นี่ไม่ต้องคิดที่อะไรเอาเจ็บมันมาแล้วเอามันไม่เห็นบ้าจริงมันสั่งเดินออโต้มาโปรจริงก็เปล่าอ่ะทำไมนู้ป่ะ1 ชั่วโมงผ่านไปมาแล้วมาแล้วแหละเป็นชั่วโมงแล้วยังหาหลวงไข่ไม่เจอทีโปรเป็ดอะไรอ่ะ <laughs> บ้าจริงแหล่นูบเล่นธรรมดาโลกไม่จำหรอกมันต้องเล่นแบบหลวงไข่นี่เดี๋ยวจะปั้มหาอะไรเปรตๆไหมถ้าไม่จมได้แลกันอีกไหนอะไรนี่ต้มมาม่าเสร็จไป2 งอแล้วยังหาหลวงไข่ไม่เจอทีป้าไม้ล่ะปัญญาอ่อนนี่ว่าเขาปัญญาอ่อนไม่รู้ใครปัญญาอ่อนกันแน่การที่จะเล่นแบบนี้มันต้องใช้มันสมองขนาดไหนถึงจะทำได้โปรเขายังคิดไม่ถึงเลยที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดรู้ไหมแลมันเริ่มงงแล้วว่าหลวงไข่ไปไหนวะ เอามันเห็นแล้วมาแล้วอย่าว่าหลวงไก่เมียใช้ไปล้างจานอยู่ไม่ได้เล่นเอาก็ยังไม่เห็นอยู่ดีเอามาแล้วนึกว่าไม่เห็นภารกิจปิดตาลักซ่อนเล่นได้สำเร็จแล้วเอางงไปดิหลวงไก่เมียใช้ไปล้างจานไม่ได้เล่นขอโทษครับเป็นไงเครียดไหมท่านผู้ชมมันเป็นการเล่นที่เพลิดเพลินสมองมากที่สุดในโลกแล้วเนี่ยวิธีของหลวงไก่นี่0 แต้มอ่ะมีใครเคยได้มั้งโอ้ไม่ธรรมดามาอีกสักหน่อยเมื่อกี้เล่นกับโปไปแล้วรอบนี้เราจะมาหา noob เล่นด้วยกันมา1-1 noob only มา noob come here เราไปสร้างความเพลิดเพลินให้ noob กันสักหน่อยเอาแบบไหนดีท่านผู้ชมมีคนจอยก็มาแล้วเว้ยเล่นไม่ชนะไกลเลยนี่ต้องให้หลวงไข่มาปลอบใจซะแล้วนี่เป็นไงด่านนี้แหละใกล้กันดีหลวงไข่ใหญ่ไข่ใหญ่สมชื่อนี่มาเอาเกิดใกล้ๆกันแบบนี้เลยอ่ะบ้าไปเร็วมันจะรัชเกินไปไหมอ่ะแข่งกันสร้างกันแบบเน้นๆนะท่านผู้ชมเอาหมามาเฝ้าคนแล้วเดี๋ยวมันเอาคนมาหมาครบอ่ะเดี๋ยวเราต้องเอาหมาไปลาดตระเวนด้วยนะป้องกันอากาศก่อนหลวงไก่ไวกว่านะหลวงไก่มันเดินไปไหนอ่ะจ้างคนมาเต็มแมทมาบุกตะหมาครบอ่ะต้องกลัวหมาของหลวงไข่อะหมาของหลวงไข่นี่พันธุ์ดัมเมเชียนต้องรีบหน่อยท่านผู้ชมนั้นถ้ามันบุกมาแตกกันเดี๋ยวเตรียมรถถังก่อนลุยฐานแม่มเลยเอามันมาแล้วจิบหายแล้ว engineer เราเพิ่งเห็นบ่อน้ำมันเอามันมาแล้วเร็วหมาครบมันเอาทำไมขบไม่ได้ล่ะหมาหลวงไก่4-5 ตัวมันใช้กลยุทธ์อะไรวะนะเอาเดินกลับบ้านไปแล้วไหนพาไปไล่ขบแปลดิเฮ้ยเอามันเป็นอะไรกันเหรอเอามันอยู่ทีมเดียวกันบ้าจริงแล้วสร้างห้องบือเลยสร้างห้องยังนูบเลยบ้าแล้วหลวงไก่นี้สร้างมาอยู่ข้างๆกันแต่ไม่มีศัตรูนูบของแต้เอาไหมพอแล้วมั่งหลวงไก่ไม่เล่นแล้วกับคนหาอะไรให้ธรรมดาทำกันดีกว่าธรรมดานี้เขาเล่นกัน brutal enemy นะ hard enemy แล้วก็ติ๊ก brutal ไปด้วยนี่ติ๊ก brutal แบบนี้แต่ระดับหลวงไก่แล้วไม่ต้องระดับหลวงไก่นี้ต้องเล่นแบบ easy เท่านั้นถ้าเล่นแบบ hard เล่นแบบ brutal นี่มันธรรมดาเล่นแบบ easy นี่ใครก็ไม่เล่นกันแล้วมีแต่หลวงไก่นี่แหละเล่นรอบนี้นี่หลวงไข่ตั้งใจว่าจะกันฐานได้อยู่แล้วก็ลองใช้ตัว Chrono commander ไปบุกแลสิว่าบอท easy เนี่ยมันจะเอาหลวงไข่อยู่ไหมเดี๋ยวจะไปทำตามมันเวลาไปเล่นออนไลน์ตายโหนี่ดู step ดู step การสำรวจ map ตั้งป้อมต้านอากาศยานก่อนยังไงรวดเร็วว่องไวหลวงไข่อันหัวไวล่ะ IQ 250 3 ชั่วโมงผ่านไปเราเพิ่งได้ Chrono commander 30 ตัวเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการใช้ Chrono only บุกเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมั่งมันจะพอจะบุกได้ไหมเอาจริงๆหลวงไก่เคยไปทำตอนออนไลน์ดูแล้ว แตกเม็ดระบบป้องกันเขาดีเลยเดี๋ยวเรามาดูกัน Easy AI มันจะทำอะไรหลวงไข่ได้บ้างเริ่มจากการตุ๋ยรถแร่ของมันก่อนเลยอ๋อยานี้ตะมาหลวงไข่จัดให้ธรรมดาโลกไม่จำหลวงไข่ชอบโคโน่เพราะว่ามีคำว่าคอมมานดอหลวงไข่อันชอบคอมมานดอซึ่งแปลว่าการควบคุมดอดอก็แปลว่าประตูบ้าแล้วหลวงไข่ได้ถ้าจะเปลี่ยนแล้วนี่เป็นไงโอ้โหหายวับไปกับตาเหมือนกับใช้วิกซอลล้างห้องน้ำเราต้องขยับทีละใกล้ๆเลยมันได้ตั้งตัวทันเนี่ยถ้าขยับไกลๆมัวแต่ช็อตอยู่เป็นไงโอ้มันก็บุกได้นี่หว่าท่านผู้ชมนี่ค่อยๆคืบคลานเข้าไปเราอาจจะเสียกำลังพลคอมมานดอนิดหน่อยแต่มันก็คุ้มค่ากับความไม่ธรรมดาที่หลวงไขจะทำให้แลนี่เป็นไงโอ้ตอนนี้เราควบคุมสถานการณ์ฉุกเฉินไว้ได้เรียบร้อยเบ็ดเสร็จแล้วทางรัฐบาลเกาหลีได้ทำการควบคุมกองทหารไว้อย่างเบ็ดเสร็จอุ้ยโดนช็อตเดี๋ยวเก็บป้อมมันก่อนเป็นไงมันก็ได้นี่หว่าท่านผู้ชมนี่เป็นไงรุมแกงแบง <laughs> สะใจยิบหมายโรคจิตนี่หลวงไข่โรคจิตเดี๋ยวเราจะข่มเขาโคขืนให้กินหญ้าเอาหน่วยคอมมานโดมาดักรอรถแรกของมันนี่เป็นไงโหมันขายทิ้งแล้วอ่ะท่านผู้ชมคอมมานโดใหญ่เหลือเกินนี่เป็นไง <laughs> ด้วยความเกลียนเราจะมาดักรอหน้าปากทางมันจนกว่ามันจะยอมแพ้เพลิดเพลินใจอย่างหาที่สุดไม่ได้เลยทีเดียวนี่ออกมาแต่ออกแล้วล่วงใกล้นี่ใกล้แจ้งเลยจับมันแช่แข็งแข็งไข่ <laughs> เป็นไงท่านผู้ชมกับความธรรมดาโลกไม่จำของหลวงไข่อะไม่มีใครทำมีแต่คนที่สติดีเท่านั้นที่ทำแบบนี้โอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับกับธรรมดาโลกไม่จำ Red Alert 2 Yuri นะเอาไว้แค่นี้ก่อนถ้าท่านถูกใจคลิปกับหลวงไข่หรืออยากสนับสนุนค่ากาแฟก็ทำได้ง่ายๆแค่กดไลค์หรือ Subscribe ของหลวงไข่เท่านั้นเองหรือจะให้เป็นค่าน้ำชาโดยตรงจากการ Subscribe หรือ donate ใต้คอมเมนต์ก็ได้แต่วันนี้เอายังสร้างมาใหม่มันยังไม่ยอมเนาะไปขุดทองนี่เป็นไงสะดุดรักนักขุดทองเราจะข่มขืนมันจนกว่าจะยอมแพ้นี่เป็นไงส่วนวันนี้ธรรมดาโลกไม่จำเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับโย